อยากจะขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนที่เจฟขอบคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นทางค่าย GDH นะคะ แล้วก็รวมถึงพี่บอสทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆ คนเลยนะคะ เรื่องนี้ฟ้าให้เป็นเรื่องที่บ้าที่สุดเลยอะตั้งแต่เราเล่นมาทุกตัวละครที่ได้เล่นในเรื่องนี้อะค่ะ เรารู้สึกเหมือนเราเจอกันด้วยความแบบมันไม่มีความบังเอิญอะก็อยากจะพาทุกคนเข้าไปอยู่ในโลกของ TheParadiseOfThorns นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยฟ้าว่ามันไม่ได้แค่นำเสนอเรื่องของความสนุก หรือว่าในเรื่องของการถ่ายทอดการแสดง แต่ว่ามันตีแผ่อะไรหลายอย่างที่บนโลกเราใบนี้ฟ้าว่ามันมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นจริง แต่แค่ยังไม่เคยมีที่ไหนที่เอามาตีแผ่รูปแบบภาพยนตร์มาก่อน เชื่อว่าเรื่องนี้จะไปได้ไกลมากๆ คนที่คุ้มที่สุดก็คงจะไม่พ้นคนดูอีกเช่นเดียวกัน ในวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะคะ ฝากทุกคนเข้าไปดูถ้าชีวิตคุณไม่เคยเป็นผู้เลือกมาก่อนฟ้าว่าในเรื่องนี้ถ้าคุณได้เข้าไปดูแล้ว คุณจะมีสิทธิ์เลือกต้องเลือกสักทางหนึ่งค่ะ